ได้พากันสมาทานพระัตนรัยแล้วต่อน,นี้ไปตั้งใจสดับคำแนะนำในการปฏริบัติธรรมทานสหรับคำแนะนำวันนี้จะขอตัดตอนต้นไปเพราะเป็นการซ้ำกันบ่อยๆก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นการเดินทางสายเข้าสู่พระนิพพานโดยโตรง ด้การปฏิบัติตนให้เข้าสู่นิพพานนี้อาจจะต้องพูดกันหลายวันหน่อยต่ว่าเพื่อความเข้าใจของนักปฏิบัติวันนี้จะยกเรื่องสมาธิทิ้งไปและก็จะไม่กรารกเจริตใดทั้งหมดเพราะการเดินทางสายเข้าสู่นิพพาน ต้องเป็นคนมีอารมณ์จิตเข้มแข็งจะไม่ยอมก้มศรีรษะให้แก่กรรมที่เป็นอกุศลทุกอย่างถ้านม้ฉะนั้นแล้วท่านทั้งหลายก็จะไปเหยื่อคนรกเรื่องที่จะพูดกันถึงนิพพานก็ไม่ต้องพูดกันเราจงรู้ตัวของเรา ตอนนี้ตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสถึงความเป็นพระอาริยเจ้าขันธสูนดาสกิทาคานาคาอราหันตรัสเป็นเขียดไว้ขออรรดมนาท่านทั้งหลายจำไว้แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติเพราะเป็นจุดหมายปลายทางและเป็นทางที่ตรงอย่างยิ่ง จะได้ไม่เองนไม่เอียงไม่มีความสงสัยการนิอวดตัวว่รารู้มากตามตำราไม่มีความหมายความสำคัญมีอย่างเดียวคือทำจิตให้พคนจะกินเลสเป็นสมุจเฉะหานี่เป็นความต้องการขององค์สมเด็จตัวสมาสัพทตเจ้าและก็เป็นความต้องการของผมด้วย เขาได้โปรดจำกันไว้ให้ดีว่าผมต้องการคนที่มีความปรารถนาในการตักกิเลสและก็พยายามตักกิเลสไม่ใช่เพราะกิเลสในเหตุที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสถึงกฎแห่งการที่จะปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า ที่เคยปรารบอยู่เสมอว่าบรรดาพิสุสงในพระพุทธศาสนาที่บวชเข้ามาแล้วต้องมีศีลาสามประการคือหนึ่งอธิเสนาศาปฏิบัติศีลอย่างยิ่งทำว่าอย่างยิ่งก็หมายควาเครื่งครักยอมตัวตายดีกว่าสิลขาด มีสินจับใจเป็นอารมณ์สิ่งใดที่ขัดต่อสินเราไม่ทำแล้วสิ่งใดที่ขัดต่อทำความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากรัสเราไม่ทำสองอธิจิตสิกขาพยายามเร่งรัดอารมณ์สมาธิให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์สงุ์จริงๆคือฌานส สามอาทิตย์ปัญญาสิกขามีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงมีปัญญาสามารถจะรู้กำหนดการตัดของกิ่เลสให้เป็นสมุทเฉทระหันเบื้องสูงในสิกขาสามประการนี้ที่ว่าเราจะต้องปฏิบัติกันเพราะคำว่าพิกุแปลว่าผู้เห็นภัยในสงสาร สัณนะแปลว่าสงบคือผู้มีบาปอันลอยแล้วนี่ดูน้ำใจของเราว่าน้ำใจของเราเนะี่ยมันเลวหรือว่ามันดีอาตนาจูทยัตานัง่งพระพุทธเจ้ากล่าวว่าจงเตือนตนไว้เสมอไม่ใช่ไปนั่งเตือนคนอื่นหรือไปนั่งค่อนค่อนคอดค่อนแค่ เป็นนามของคนอื่นถ้าเราไปนั่งค่อยคอยค,อยค่อยแท้เป็นนามของคนอื่นนั้นแสดงว่าเราเลวเกินกว่าที่จะจะเป็นมนุษย์ได้เป็นมีสสยของสัตว์ในวบย,ยาภูมินี่เป็นเรื่องสำคัญเกื่อนตนไปเสมอนี่สำหรับอธิศิในศิกขาพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เป็นวิสัยของพระโสดาเกพระสกิทาคามีจ่ำให้ดีนะอาทิตย์เิตสิกขาเป็นวิสัยแห้ได้พระอนาคามีอาทิตย์ปัญญาสิกขาเป็นวิสัยแห้ได้พระอรหัตตผล นี่เป็นอนุวาตถ้าเราพิจารณาตามรพระพุทธกาข้อนี้จเห็นว่าการปฏิบัติตนตรงต่อความเป็นพระอริยเจ้าเป็นของไม่ยากไม่ยากเพราะอะไรเพราะว่าเรารู้อยู่ว่าสำหรับพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีไม่มีอะไรมาก คือเป็นผู้ปฏิบัติสิงอย่างเคร่งครัดนั่นเองนี่เราก็หันไปดูองค์ของพระโสดาบันนี่ว่าไปดูสัญญอดของพระโสดาบันเอาสัญญอก่อนสัญญ์ที่เราจะละเข้าถึงพระโสดาบันนั่นก็คือหนึ่งสก,กายธิกิ พิจารณาว่าภาพร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราสำหรับแต่กายทิฏิข้อนี้เราตัดก,กันแต่เพียงเบาๆเท่านั้นคำว่าตัดเพียงเบาๆก็หมายความวามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะต้องตายเราไม่ประมาทในชีวิต คิดไม่เสมอว่าความตายอาจจะมีใหอเราได้สักณนไม่ใช่ว่าวันนี้ตัวนี้มาเรนี้คิดถึงความตายไว้เป็นปุติว่าเราอาจจะต้องตายเดี๋ยวนี้เมื่อเราคิดว่าเราจะต้องตายเดี๋ยวนี้เราก็ต้องรวบรวมกำลังใจสร้างความดี หรือว่าเมื่อเราตายแล้วจะได้ไม่เคตกในอบายภูมินี่สำหรับกายยทิฏฐิพ่อตนเมื่สูดาบันเรียกว่าจะว่าตัดมันยังไม่ถึงเรียกว่าขัดสีเยวิวันสกายะทิฏฐิให้มันพ่องใสขึ้นเท่านั้นเพราะว่าอารมณ์เดิมของเรามันเต็มไปด้วยความโง่ เราเห็นชมใบเขาตายรู้ประวัไม่เสือไม่เคยคิดเลยว่าตัวจะตายหาความรู้สึกว่าตัวจะตายไม่ได้มีความประมาดสร้างความชั่วเป็นปกตินี่อารมณ์เดิมของเรามันเล็วแบบนี้นีมาพรมีมีจิตหวังตั้งใจยะปฏิบัติตนใน้เขาถึงความเป็นพระอริยเจา้า เก็ต้องนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ถ้าไม่นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ความประมาทมันก็มีอยู่นี่เมื่อความประมาทมีอยู่ตายแล้วก็ต้องไปตกสบายอย่าผมแน่เมื่อเรานึกถึงความตายแล้วเราก็คิดว่าถ้าเราตายตอานี้เราจะไปไหนถ้าเราคิดว่าเราจะเกิดเป็นคนใหม่ไม่ก็เร็วเต็มที ถ้าเป็นพ่อค้าก็ถือว่าขาดทุนตั้งนี้พ่ออะไรเราลงทุนหนึ่งร้อยบาทค้าขายไปได้เก้าปีสิบปีก็มีทุนอยู่แค่ร้อยบาทถ้าอย่างนั้นเราไม่ทำเลยดีกว่าเป็นอน,นุรเราก็ตั้งใจไว่าอย่างเร็วที่สุดเราจะเป็นผู้เข้าถึงกระแสของผลิตภัณฑ์ คือเป็นพระโสดาบันเป็นระดับน้อยที่สุดเร็วที่สุดอย่าลืมนะเราต้องถือวา่าการทำจิตให้เข้าถึงพระโสดาบันเป็นความเร็วที่สุดที่ได้ดีน้อยที่สุดที่เราต้องการจะถึงถึงแต่วา่าการกระถึงพระโสดาบันนี้ถือวา่วาเข้ากระแสริพาณ เป็นระยะการที่เราจะก้าวเข้าไปสู่จึงพระนิพพานโดยไม่ถอยหลังคือไม่กลับถอยหลังไม่อีกกรมีพระนิพพานเบื้องตนและขอโทษพระสูนดาบันเบื้องตนด้วยแก่สตาขัดตรงเราจะเกิดระหว่างเทวด,ดากับมนุษย์หรือระหว่างเทวด,ดากับลมมันเกิดไปเกิดอย่างในจ็ตชาติเพราเป็นมนุษย์ชาติทจ็ตเ,เราก็เป็นอารหันต ถ้าเป็นโกลังโกละมีความเคร่งเครียดคือว่ารวบรัดอารมณ์จิตตั้งอารมณ์จิตไม่มั่นคงกว่าสตากขตุอันนี้เราก็มีจังหวะในการเกิดเป็นมนุษย์เทวดาสลับกันถึงสามชาติเราก็เป็นอรหันต์ถ้ามีอารมณ์เคร่งครัดหรือ่ามีอารมณ์จิตมั่นคงอย่างยิ่ง ในองค์ของพระโสดาบันเราตายจากคนไปเป็นเทวดาห,หรือกลมพนจากนั้นมาเป็นมนุษย์หนึ่งชาติเราก็เป็นพระอาหารหันต์นี่เป็นอันว่าอาการของพระโสดาบันมีสามอย่างมีสามระดับกรนี้คนที่เป็นพระโสดาบันจริงๆเราเอ,าอะไรเป็นเสิ่งสำคัญ อันดับแรกเราก็ต้องรู้องค์ของปะโสดาบานันตอนนี้พุทธสัญโยกเราไม่จบอันดับแรกเรานึกถึงสัญญยกเป็นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ที่เราจะต้องตัดอารมณ์อารมณ์ที่เป็นเกาะขันห้าหรือเ,เกาะกายตอนนี้เราไม่เกาะละลอยน้อยๆที่ว่าร่างกายมันจะต้องตายแน่เราควบคุมมันไม่ได้แน่นอน แม้แต่องค์สมเด็จพระจินวรเป็นพระพุทเเจ้าก็ยังไม่สามารถจะควบคุมร่างกายไม่ให้ตายได้มันตายแน่เราไม่ยอมเกาะมันเกินไปแต่มันยังเกาะอ,อยู่นะพระโสดาบันเกาะกายเหมือนกันแต่ไม่หลงจนถ,ถึงว่าไม่คิดว่ามันจะตายคิดว่าจะตายไปเสมอนี่สัญญคที่สอง ทันมากว่าวิธีชาเราใช้ปัญญาพิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัพทธเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศีลว่าเราพอจะเชื่อได้ไหมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าศีลเลยนะสุขติยนันติศีลเป็นปัจจัยให้มีความสุข สีเลนะโคกสมภาสินเป็นปัจจัยทรัพย์สินเยือกเยน็นสีเลนะนิพุติงยันติสินเป็นปัจจัยเข้าถึงผลิพันธ์ใช้ปัญญาพิจารณาสินภาประการว่าเราต้องการให้บุคคลทั้งหลายมีสินเพื่อเราแต่เ,เราละ่ะเป็นผู้มีสินเพื่อบุคคลอื่นไหม คำว่าเราต้องการให้คนมีสินเพื่อคนอื่นมีสินเพื่อเราหมายความเราไม่ต้องการให้ใครมาฆ่าเรามาทำร้ายเรามาลักทรัพย์สินของเราแย่งคนรักของเรามาโกหโกว่าเท็จพูดเสียสีพูดคำหยาพูดเพื่อเจือเลวไหลไม่ไรประโยชน์และเป็นคนไร้สติสมัยยะอันที่เราไม่ต้องการในเมืม่อเราไม่ต้องการเราก็ใช้ปัญญาสิ อย่าทำเป็นแหมอยากจะพูดอย่าทำเป็นควายอย่าทำเป็นควายคิดว่าเราไม่ต้องการอย่างนี้และคนอื่นเขาต้องการอย่างนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งวาจามีความสำคัญที่สุดถ้าพูดคำหยาบโก,กหกโมทแคสเสียดสีทำลายกำลังใจของบุคนอื่นพูดเพื่อเจืดอเหลวไหล เป็นการเสียดแทงใจของบุคคลอื่นทำลายความดีของบุคคลอื่ที่มีอารมณ์ติกยังไม่มั่นคง่นะนการอย่างนี้เกิดขึ้นใครเร็วเราผู้ปวดสนั่นเร็วที่สุดเพราะอะไรจึงเร็วเขาไม่ควบคุมวาจาให้ดีที่ทางกายล่ะ ถ้าหากว่าวาจาไม่ดีมันคนเลวถ้ากายไม่ดีข่าสัตว์ตัิวิตรักมนยของเขายื้อแย่งความรักถ้าเราเลวอย่างนี้คนอื่นเขาไม่ต้องการเราไปตามเขาก็จาจะว่าเราเลวเกินกว่าที่เราจะคิดเขาจะคิดว่าเป็นคนที่มันเลวเกินไปใ้สำหรับการไรา้สติสัมปชัญญะเป็นของดีไหม การดื่มสุราเร็มีไรเป็นปัจจัยให้ไรสติสัมปชัญญะมันก็ไม่ดีคนไม่มีสติสัมปชัญญะมีสัตว์เลี้ยงมีค่ามากกว่าเพราะยังไงยังไงมันก็เป็นสัตว์ลวงความว่าคนที่มีกายชั่วมีวาจาชั่วมีสติปปชั่วอย่างนี้มีค่าไม่เท่าสัตว์เลี้ยง เพราะวราสัตว์เลี้ยงมันเป็นสัตว์มันอยู่ในอบายูมูมันไม่ประจักษ์ว่ามีอารมณ์รู้พิเศษมันยังต้องโทษอยู่ถ้าเราเป็นคนรู้ดีรู้ชั่วรู้ตัวว่าถ้าใครทําความดีเราชอบ <c oughs> ใครพูดดีเราชอบแต่ว่าเรากับทําชั่วเพื่อเขาเราพูดชั่วเพื่อเขา อย่างนี้เรามีค่าไม่เท่าสัตว์เลี้ยงหรือเจ็บป่าไปดีก็มีค่าตัวไม่เท่ากับสัตว์ทั่วไปในโลกเลวประสัตว์เพราะอะไรเพราะสัตว์ตายแล้วเกิดเป็นสัตว์ใหม่หรือมิเชนังก็เกิดเป็นคนมิเชนังก็เกิดเป็นเทวดาแต่คนที่มีกายทั่ววาจาทั่วเมีอสติชั่วตายแล้วลงอนารจ ถ้าชั่วมากลงเท้าเวทีมานรกนี่เราก็ลองเทียบกันว่าคนประเภทนั้นกับสัตว์เรัจฉานเนี่ยใครจะดีกว่ากันนี่เป็นอนุวาคนประเภทนั้นมีความดีไม่เท่าสัตว์เดรัจฉานใครต้องการบ้างพวกเรามีความต้องการไหมอาการอย่างนี้ใครต้องการบ้าง ถ้าต้องการก็อยู่ที่นี่ไม่ได้เพราะที่นี่ไม่ต้องการคนที่เกิดเป็นคนแล้วแต่ว่าทำตนเพื่อความเป็นสัตว์นัเลยกว่าสัตว์เป็นอันว่าเราต้องมานามตัวแบบนี้อัตนาโจทยตนานังพระพุทธเจ้าทรงเตือนลัตนนักนี้พูดโจทเสมอว่าจงเตือนตนรู้ตนอยู่เสมอ ระเบียบมีวินัยมีสำนักนี้ท่านเลวแล้วก็ไม่ควรจะไปอยู่ที่ไหนเลยถ้าฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้วก็จงอย่าไปอยู่ที่ไหนเลยถ้าที่ดีไม่มีใครเขาพบเขาฟังธรรมะกันวันละสี่เวลาแต่ว่าถ้ายังเลวอยู่แสดงว่าสัตว์ที่ชานดีกว่าเราเยอะ นี่เราต้องเป็นนามตัวแบบนั้นเราอย่าไปนั่งมองคนอื่นเขามองตัวเรานี่เตือนกันทุกเย็งใครมีความรู้สึกตัวบ้างไหมว่าเราเร็วถ้าเร็วแล้วไม่เห็นว่าเร็วก็แสดงว่าเรารวมอยู่กับพระเทวทัติใจแน่นอน นี่เราต้องบรรนามตัวเราแบบนี้คนดีเนี่ยเขาไม่ไม่ยกย่องตัวเองคนดีเขาบรรนามตัวเองพระพุทธเจา้าบอกอัตาราโจทย์ญาตานางจงพยายามบรรนามตนไม่เสมอโจทย์กล่าวโทษมองหาความผิดของตัวไว้เป็นปกติอย่าไปหาความดีในเมื่อมันหาความผิดไม่ได้แล้วมันก็ดีเอง ถ้าไม่มีช่วรมันดีนี่เป็นอันวา่าศีรพตปรามาตย <สะ S 1> องค์บสโสดาบันคือหมายความสัญญที่เราจะตัดนึกถึงไม่ไมาไม่อะไรในชีวิตเกินไปรู้ว่าเราจะต้องตายสองไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสามรักษาสิ่งบริสุทธ นี่เราจะเห็นว่าพระโสดาบันมีเท่านี้ตอนนี้เราก็หันไปทีถึงองค์พระที่เป็นสังโยชน์บุคคลผู้เป็นพระโสดาบันมีนราร์อย่างนี้หนึ่งเคารพในพระพเจา้าสองเคารพในพระธรรมสามเคารพในพระสงฆ์แล้วก็สี่มีศีลห้าบริสุทธิ์ สำหรับเครวัตสำหรับพระมีสินสองอย2ี่สิบบริสุทธิ์สำหรับเนรมีสินสิบริสุทธิ์ถึงพระสกิทาคามีีรวมเหมือนกันมีเท่านี้ตอนนี้สมมติว่าจะถามว่าคนที่เขาไม่เคยเจริญพระรรมฐานใจชอบสวดมนต์เป็นปกติมีสินห้าบริสุทธิ์ จะถามว่าคนประเภทนี้เป็นพระโสดาบันได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้คนที่คนนั่งสวดมนต์เป็นปกติเขาสวดด้วยความเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพในพระอริยสงฆ์เพราะบทสวดมนต์ทุกบทมีค่าเท่ากันคือสรรเสริญความดีของพระพุทธเจ้าสรรเสริญความดีของพระธรรมสรรเสริญความดีของพระอริยสงฆ์ แล้วเขามีศินบริสุทธิ์แต่ตอนนี้ต้องระวังนิดหนึ่งถ้าเรามีจิตเบาเพียงเท่านี้อาจจะยังไม่เรียกว่าโสดาบันอาจจะเรียกว่ากัลยาณชนที่แต่บุคคลผู้นั้นเขามีกำลังใจเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งว่าที่เรายอมเคารพในพระพุทธเจ้ายอมเคารพในพระธรรมยอมเคารพในพระสงฆ์ มีสินห้าบริสุทธิ์อย่างนี้เรามีความประสองค์อย่างเดียวคือพระนิพพานถ้าอารมณ์ใจเขาอย่างถึงพระนิพพานอย่างนี้เป็นประโสดาบันแม่เนี่ยอารมณ์ของประโสดาบัญมีเท่านี้ถ้าสิกขาธรรมมีก็งเหมือนกันแล,แล้วเราก็จะลืมอีกนิดหนึ่งแต่บอกเป็นประโสดาบันทำไมยังรักเขาอยู่ละ่ะ ยังอยากแต่งงานยังอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลงนี่ก็ต้องยับลงไปลิกวะดูองค์ขพระโสดาบันทิวก็มีอะไรบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พระพุทธเจ้ากล่าวอาธิศีนสิกขาคือมีศีลยิ่งเท่านั้นเองพระโสดาสิกิาคามีความสําคัญอยู่ที่ศีน เขาอยากรวยเขาก็ไม่โกงใครเขารักเขาก็อยู่ในขอบเขตของศีเลเขารวยเขาไม่ข่าใครเขาหลงรักลง,ลงสวยหลงงามงเขาก็ไม่ลืมความตายนี่จำไว้ว่านี่เป็นองค์ของปสุดาบันในการปฏิบัติเท่าถึงความเป็นปสุดาบันโดยเฉพาะอย่างยางิ่งอารมณ์เบื้องตน้น องค์สมเด็จพระทศพง์กล่าวว่าเต็มไปด้วยอธ,ธ,ธิสิณัสขาสำหรับการพูดในวันนี้ก็ขอ,อยุติไว้เพราะว่าหมดเวลาต่อที่นี้ไปขอท่านอย่างายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนานและพิจารณาตามอัธยาศัยเร่อกว่าจะได้ยนินส้นญาณบอกหมดเวลา